สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
อะไรเงี้ย
แล้วงานแสดง
ใช่
มี ทำไหม
งานแสดงนะครับถ้าหลังจากนี้นะครับผมก็ต้องพูดตรงว่าอาจอาจจะเริ่มเริ่มเริ่มมีบ้างนะครับ จริง ๆ มีติดต่อมาตลอดนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้รับไม่ได้อะไรก็มีเหตุผลของผมอยู่นะแต่ว่าต่อจากนี้มันก็ตัวเราก็ตอนนี้เราก็เหมือน
อืม
อิสระในหลาย ๆ อย่างนะครับ เราก็จะเริ่มรับงานแสดงที่แบบว่าเราอ่านแล้วเราแบบเราชอบเราอะไรเงี้ย
อืมอืม
บทเนี่ยแบบมีเพียบมากมายเลยผมผมอ่านแล้วสะดุดมากเลยเนี่ยหนัง
เออ
พูดได้ไหมเนี่ยพูดได้แหละเพราะว่ายังไม่รู้จะเป็นยังไงนะแต่ว่า <laughs> มีมีแบบว่าน้องๆพี่พี่พศ
หนังอะไรหนังอะไรหนังอะไร
อ่าพี่พจน์อานนท์เออ
ติดต่อมา แม้บทนี้ผมเนี่ย
อืมยังไง
ผมอยากเล่นเราจะได้แต่งสวย
เออ
อ่า
อ่าแต่งหญิงเหรอ
ไปเป็นป้นนยะนะฮะ
เออ
ผมเนี่ยชอบมากเลยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูว่าช่วงนั้นเราว่างไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูคิวดูอะไรกันอีกทีหนึ่ง
อ่าอ่า
แสดงว่าติดต่อมาเยอะ
อะไรนะฮะ
ให้
ยังไม่ให้พูดหรอกครับผมแต่ผมพูดไปแล้วไม่แต่ว่าเราสนิทสนิทกันอยู่แล้ว
ยังไม่พูดเออ
เรารับไม่รับเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนึงแต่ว่าถือว่าเป็นโอกาสที่เขาให้โอกาสเราจริง ๆ มีผู้ใหญ่หลายคนที่แบบให้โอกาสเราเยอะมากๆผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสเราด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่ดีใจมากๆครับผม
อันนี้ก็กลับมาเดี๋ยวรับงานแสดง
ใช่ก็อาจจะแต่ว่าผมผมจะพูดแบบตามหลักความจริงตามหลักที่มนุษย์ทั่วไปเลยนะ
เป็นหนังเป็นละคร
งานอันไหนได้ตังค์เยอะกว่า ผมรับอันนั้นก่อนครับผม
คือเป้าหมายเราคือตังค์เลย
คือพรีเซนเตอร์ได้เงินเยอะกว่าก็เลยรับพรีเซนเตอร์ก่อน
ใช่งานอีเวนต์งานพรีเซนเตอร์งานรีวิวเนี่ยถ้ามันรับแล้วมันได้เงินเยอะกว่าเนี่ย
เออ เออ
ผมรับอันนั้นก่อนครับผม
เออก็คือตรงๆเลยถ้าไหนเงินหนากว่าก็ไปอันนั้น
อืม เงินอันไหนสมมติว่าเราถ่ายละครเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราได้แค่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วเอาจริงนักแสดงละครหลายคนนะหนีมาอยากมาเป็นรีวิวอะไรนะแต่ว่าหลายคนเนี่ยเขาเขาอาจจะแบบไม่ชินไม่อะไรอะไรนะเขาก็ต้องทำละครไป
เออ เออ เออเออ อืม
ผมมีเพื่อนหลายคนที่ทำละครนะครับแล้วหลายคนก็แบบอยากมาทำแบบผมบ้างผมก็จะพยายามให้คำปรึกษาให้มากที่สุดแต่ว่าบางคนพอทำแล้วมันดูฝืนมันทำไม่ได้ก็ต้อง
อืม อืม
กลับไปถ่ายละคร
อ
แต่เอาจืริงว่าถ้าใครเนี่ยหาทางที่เหมาะกับตัวเองได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางละครทางหนังทาง
ม
YouTube ทางการแสดงการรับรีวิวเนี่ยถ้าใครได้ ตรงไหนแล้วแบบเรารู้สึกว่าทำแล้วมันมีความสุขแล้วเราก็ได้ตังค์เยอะนะ
เออ
เราต้องไม่มาพูดนะครับว่าแบบเราทำเพราะลงเพราะรักอะไรอย่างเดียวนะ
เออ
เราได้ตังค์เยอะนะครับ
เอาเงิน
เราตัง
ได้ตังค์เยอะที่ทำ
เออ
อันไหนที่มันเห็นเป็นเม็ดเป็นหน่วย
อ้าวจริงไหมล่ะพี่ผมถามอาใช่
เออ่ ชีวิตขับเคลื่อนด้วยเงิน
ครับ
เออ
คือชีวิตขับเคลื่อนด้วยด้วยกระตังนะครับผมแล้วก็อายุเราก็เยอะแล้วนะฮะเราต้องรีบเก็บตังค์เพื่อที่ว่าจะได้อยู่ให้สบายที่สุดแล้วเดี๋ยวค่อยหาธุรกิจที่ว่าเราต้องทำ
อ่า เออ เออ
ทำไปเจ๊งไปนะฮะทำไปเจ๊งไป
เออ
ทำไปเจ๊งไปนะครับ
เออ
จนมันเจอธุรกิจที่มันดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำยาวๆอย่างมีความสุขนะครับผม
ก็คือวางแผนไว้เลยว่าหลังจากนี้คือได้มีธุรกงธุรกิจตัวเองแล้วได้เจ๊งอีก
หาเงิน
วางแผนเยอะมากมายครับผมเคยลงทุนทำนะครับ
อืม
แล้วก็เจ๊งนะครับ เหมือนชีวิตเราเนี่ยมันต้องยอมรับว่าผมเนี่ยทำให้หลายคนประสบความสำเร็จนะครับผม
เออ อืม
ได้ขายของรีวิวทำให้เขาแบบประสบความสำเร็จกันตุ้มตาม
อืม
พอเราลองมาทำธุรกิจของเราเองนะฮะ
อืม เออ
เจ๊งนะครับผม
เออ
เป็นเรื่องปกตินะฮะเราก็ต้องทดลองไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอธุรกิจที่แบบว่าหลายคน
เออ
support เรา หลายคนชอบ
อ่า
แล้วก็จังหวะชีวิตคนเราเนี่ยมันมีเรื่อง ไม่ใช่เก่งอย่างเดียวจะทำงานสำเร็จนะครับ มันต้องมีคนรอบข้าง แล้วก็ต้องมีเรื่องดวงจังหวะด้วย ถ้าเราเจอจังหวะที่มันดีเราเราก็ต้อง ตะครุบมันไว้
อืม
แล้วก็ทำให้ได้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
ปุ๊บเลยเนาะ
ตะครุบครับผมเราจะไม่เรียกคว้าครับผมเรียกว่ากระโดดตะครุบมันนะครับ เหมือนเวลาเราไปตะครุบอึ่งอ่าง
เออ
เอาไปเอาไปทำต้มอึ่งอะไรพวกนั้นนะครับ
เออ
แนทแล้วทำงานเยอะขนาดนี้เรามีคิดไหมไหมว่าเราจะเกษียณเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ผมไม่ได้คิดเรื่องเกษียณเลยนะครับ การทำงานของผมผมคิดแค่ว่าผมจะตายวันไหนแค่นั้นเองนะฮะ
เออ เออ
เพราะว่าการทำงานของผมนี่ใครมองบางทีนี่คือเรา โคตรเหนื่อยเลยนะ
เออ
เราต้องโอยเข้าโรงพยาบาลบ้างพอพอผมบางทีทำงานติดกันทั้งเดือนปุ๊บพอหยุดสองวันนอนโรงพยาบาลเลย
เออ
กินยาแก้ปวดกินยาอะไรนะฮะก็ต้องดูนะฮะว่าผลเวรผลกรรมนะครับ มันจะทำให้เราเป็นโรคอะไรตายก่อนนะครับผมแต่เราก็ตายว่าการทำงานนี่เป็นอะไรที่ที่ดีอยู่ครับผม
เออ เหรอ
ใช่ครับผม
ดียังไงอะแนท
ดีครับผมมันเป็นการตายที่ที่น่าจะดีกว่า
ในหน้าที่เหรอ
นะครับตายในหน้าที่นะฮะ
เดี๋ยวนะ
<laughs> แซวแซวเล่นแซวเล่นครับแซวเรื่องจริงเล่นๆนะครับผมอืม
อ่ะแม่ถามถึงอ่ะถามถึงก่อนหน้านี้ที่เราได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องความรักไปเป็นไง
อะไรวะ
อืมอืมอืมดีครับผมดูเป็นคนชั่วดีนะครับผมชอบมากเลยนะฮะ
บ้างฮะ
นานๆนะครับเราเราอยู่วงการมา
เออ
ยี่สิบ ปีนะครับ เราจะได้ออกมาดูดูชั่วๆดี แต่ก็อย่างน้อยก็ทุกคนด่าผมมาเลยครับผมชอบไปนั่งอ่านคอมเมนต์ไม่ต้องห่วงเรื่องผมฟ้องใครนะครับ
อืม เอาจริงอ่ะ
คุณด่าไอ้ผมไม่เคยฟ้องจริงๆ
อ่
เออ
นะแล้วผมมั่นใจเลย
าไม่คิดจะฟ้องที่เราบอกนะไม่ฟ้อง
ผมผมเนี่ยเป็นคนพูดหน้ากล้องหลังกล้องเนี่ยผมไม่ฟ้องก็คือไม่ฟ้องนะครับแต่บอกคนอื่นก่อนไว้เลยนะบางทีผมไม่ได้เป็นห่วงใครนะผมเป็นห่วงเพื่อนๆที่ไปเม้นนะ
เออ อืม
หลายคนเนี่ยผมไม่อยากให้ไปเม้นอะไรไม่ดีเลยเพราะว่ายุคนี้นักแสดงเนี่ยผมอย่าว่ากันเลยนะเขาใช้วิธีการการฟ้อง
อืม อืม อืม
โดยเงียบๆนะเพราะการฟ้องเนี่ยมันเป็นรายได้ทางหนึ่งที่ที่ดีมากๆเลยนะ
อ่า เออใช่ใช่
เอาจริงๆผม
ได้กระเป๋าใหม่กันเต็มเออ
โอ้โห คุณนี่คือคุณไม่ต้องทำงานเลยเอาจริงสองสามปีที่แล้วถ้าผมฟ้องเนี่ยป่านนี้ผมสร้างตึกสร้างอะไรได้ทุกอย่างแล้วแต่ว่ามันก็มีคนรอบตัวนะครับที่บอกว่าอย่าไปฟ้องเลยนะครับมัน
เออ เออ
ไม่นี่ไม่นู่นไม่นี่นะครับแต่ว่าเราเห็นนะไอ้คนใกล้ตัวแล้วนะใครแม่งแคปด่าปุ๊บมันแคปแคปฟ้องส่งทนายหมดเลยผมเลยแบบว่าเป็นห่วงหลายๆคนอะไรเงี้ยนะแต่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ฟ้องแน่นอนผมชอบนะครับผมการด่าผมการการให้สติผมในวันที่ผมหลุดสติออกไปนะครับมันเป็นอะไรที่สิ่งที่ดีมากๆนะครับที่มีคนตักเตือนผมแล้วก็อะไรที่ผมเลวเนี่ยพวกคุณก็ต้องไม่ไม่สนับสนุนผม
เออ ฟ้องเลยอืม อืม เออ อืม
ผมมีข้อดีไหมก็มีนะครับข้อเลวมีไหมก็มี
อืม
ก็สนับสนุนกันในข้อดีสนับสนุนเอ้ยไม่สนับสนุนกันในข้อที่เป็นเป็นข้อไม่ดีนะครับ
ความไม่ดี อืมแสดงว่า
อะไรนะครับว่าการที่เขาออก
ผมใช่
วันนั้นแนท
มาด่าเนี่ยคือเขามาด่าเรื่องอะไรเราเรารู้ไหม
อืม
เขาก็ด่าเรื่องที่ว่าผม
ว่าเราดีหรือเราเลว
คือคือส่วนใหญ่ผมด่าผมเร็วนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผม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 เปิดใจนะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ออกมาทำแล้วเราพูดอะไรไม่ดีเราพูดอะไรที่มันกระทบเราก็ต้องยอมรับนะครับในสิ่งสิ่งที่เราทำนะครับผมแต่ว่ามันก็ถือว่าสำหรับผมนะให้เลือกย้อนได้ผมก็
เออ อืม
เนี่ยครับ
ก็จะพูดอย่างนั้นเหรอ
ดีนะตัวตัวผมมันมัน
ก็จะพูดเราก็จะยืนยันว่า
จะพูด
ถือว่า
เราจะพูดแบบนั้นออกไปใช่ไหมวันนั้น
แบบนั้น
จริงๆผมก็ขอโทษแล้วกันหากพูดอะไรที่มันไม่พอใจหลายคนแต่สำหรับผมคือ ผมอยากได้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 ทำอะไรในตัวของผมแล้วนะ
อืม
ได้แบบว่าไม่ต้องทำนู่นทำนี่ผมก็จะได้ลุยได้ใช้ชีวิตของผมได้แบบเต็มที่นะครับ มันก็น่าจะมีความสุขขึ้นหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดีครับผม
อืม หมายความว่าวันนั้นแน็กแน็กที่แน็กบอกเมื่อกี้เหมือนแบบไม่มี
แนทหลายคนมอง
ไม่มีสติที่สัมภาษณ์
สติหมายความว่าวันนั้นเราสติหลุดเหรอที่เราสัมภาษณ์
จริงๆอะผมไม่ใช่ไม่มีสติหรอกผมเนี่ยเป็นคนที่โคตรมีสติเลยนะครับถ้าจากที่ใครสัมผัสหรืออะไรนะผมคนไม่ที่มีสติมากแต่บางอย่างที่ผมก็ไม่ได้อยากพูดหรอกนะผมผมก็พยายามนิ่งหลายอย่างอะเนาะแต่ว่าด้วยแบบว่ามันมันมีทั้งคนที่แบบผมไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือนะครับ
เออ อืม อืม
มีแฟนคลับหลายคนที่แบบว่าเขาแบบ ไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้มันเป็นยังไงมันเป็นอะไรแล้วผมแบบต้องมาต้องมารับคำถามพวกนั้นอ่ะเป็นร้อยเป็นพันทุกวันไลฟ์ขายของก็ไลฟ์ไม่ได้เพราะมีคนมาถามทีสามสี่พันคนว่า
อืม อืม
เป็นยังไงเป็นยังไงผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอย่าปล่อยอะไรให้มันค้างคานะถ้าเราแคร์คนพวกนั้นจริงๆ
อืม
เราไม่ได้แคร์เราแคร์ทั้งเขาเราแคร์ทั้งคนเราแคร์ทุกอย่าง
อืม
เราก็เลยว่าผมรู้สึกว่า รักก็คือรักวันไหนมันจบเราก็ต้องบอกว่ามันจบเราไม่ใช่มาแบบว่าปล่อยให้มันแบบยืดเยื้อนะผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับผมแต่การพูดตรงๆของผมอะไรมันอาจจะดูเลวก็เต็มที่เลยครับผมด่าผมได้เต็ม
อืมให้เคลียร์ อืม อืม
แสดงว่าแนทยืนยันว่าสิ่งที่แนทพูดก่อนหน้าเนี้ยมันคือความจริงทุกอย่าง
ที่เลยครับ มันมันมันคือความจริงครับแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับผมผมเป็นผู้ชายเนี่ย ผมออกมาพูดในในสิ่งของผมแล้วจริงๆทุกคนมีสิทธิ์พูดนะครับ
อืม
จริงๆทุกคนมีสิทธิ์พูดไม่ว่าจะเป็นเขาจะเป็นเพื่อนเขาจะเป็นอะไรนะครับคุณออกมาพูดอะไรอะไรก็ได้มันเป็นสิทธิ์ปกป้องของตัวเองที่คุณอยากพูดนะครับผมได้หมดเลยครับผม
อืม อืม อืม
แล้วพอกระแสมันตีกลับขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้างหรือเลยจะบอกชาวเน็ตยังไงบ้างว่า
ใช่ใช่
เฮ้ยฟังให้จบก่อนหรือว่า
โอ้โหไม่ต้องไปฟังให้จบหรอกครับผมผมเห็นชาวเน็ตเข้าไปไปตัดอะไรที่มันดูชั่วร้ายชั่วร้ายนะ
อืม อืม
ใจผมก็ยังย้ำนะครับว่าผมเนี่ยก็อาจจะมีมุมที่ที่เป็นคนทั้งมีคนที่เป็นคนปกติ
ฮะ
คนเลวบ้างคนที่นิสัยไม่ดีแต่ว่าบางทีมันก็เป็นเป็นแบบการที่แบบเราเรารู้สึกว่าแบบเราเราเราไม่ได้แบบอยากทำอะไรให้ภาพมันอย่างงุ้นอย่างนี้นะเรา
ไม่ได้สร้างภาพ
ใช่ใช่ไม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 ่ใช่คำว่าสร้างภาพอย่างเดียวมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้แบบว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผมเพิ่งเพิ่งคบเพิ่งเปิดตัว
อืม อืม
โอ้จริงๆเราอยู่กันแบบนานจนมันเกินคำนู่นคำนี่อะไรแล้วเงี้ยนะผมก็รู้สึกว่าอยากอะไรให้มันดูเป็นธรรมชาติ
อืม อืม
มันก็ดีนะสำหรับผมนะครับผม
แนทแสดงว่ามันอยู่เกาะเออเรียกว่าคบกันก่อนตั้งแต่โยนโบใช่ไหมก่อนโยนโบ
โอ้โหก่อนนานมากเอาจริงอีก
อืม
คือเขาคบครบสองรอบ
ครึ่ง
คบกัน
ใช่ไหมเลิกไปรอบหนึ่งแล้วกลับมาหรือว่าคบกันตลอด
จริงๆผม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 พูดครั้งที่แล้วไปนะว่าเราเราพยายามจะพูดให้มันจบไปแล้วนะเพราะผมผมว่าวันนี้เดี๋ยวมันก็มีคนไปโยงไปโยงอะไรอีกอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆอ่ะถ้าใครใครรู้ใครอะไรเงี้ยมันก็อีกอีกแค่ห้าห้าเดือนมันก็จะครบ
อืม อืม
สามปีแล้วนะที่ผมอยู่กันอะไรเงี้ย
โอ้ เงียบมากเลยอ่ะ
ถึงมันจะมีใช่ช่วงที่เราได้ห่างกันบ้างได้ไปทำอะไรส่วนตัวกันบ้างเนี่ยครับแต่ว่ามันก็เป็นความสุขที่จริงๆมันก็ไม่ได้สั้นหรอกมันมันอยู่กันมานานละแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าผมก็จะตอบแบบเอาหล่อบ้างนะครับผม
อืม เอออ่ะมา
มา
ยังไง
ห้าสี่สามสอง
ครับ คนเรานะครับ ไลฟ์สไตล์
อืม
ไม่ตรงกันนะครับผมความคิดเห็นไม่ตรงกัน
อืม อืม
ต่างแยกย้ายต้องไปทำงานนะครับ
อืม
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม
เออเราจบกันด้วยดี
อืม
อ่ะ
เราจบกันด้วยดีครับผม
อ่ะแล้วถ้าตอบเหมือนแน็กอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้ตอบเหมือนดาราอันนี้ตอบเหมือนแน็กอ่ะ
ที่เครียดไปอ่านคอมเมนต์ด่าอีกเพียบเลยนะครับผม
ไม่ตอบแล้วดีกว่า
อ่าก็คือก็คือเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุข
เออ
ใครจะพูดอะไรก็พูดได้นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม
เออ โอเค
จะด่าผมให้เต็มที่เลย
แล้วเราแล้วเราแล้วเรามีความสุขยัง
ตอนนี้ก็ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกครับแต่ว่าเราก็ต้องรักษาการทำงานของเราเราก็ต้องแคร์ลูกค้าแคร์อะไรเอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกันในบางที่ที่ผมพูดพูดจา
เหมือนที่
อาจจะตรงไปหรือกระทบอะไรไปแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยใครไม่ใช่ผมคุณไม่ได้รู้นะว่าเราโดนถาโถมอะไรบ้าง
อืม
ใครมาโดนว่าไอ้คนนี้เป็นงุ่นโอ้ยจริงๆเนี่ยของขวัญของขวัญเนี่ยผมก็มีให้อะไรผมก็ซื้อแต่ผมว่าเป็นเรื่องนึงที่ผมไม่ชอบคือผมจะบอกตรงๆเลยว่าไม่ว่าผมซื้อของอะไรให้อย่าไปลงอย่าไปถ่ายอะไรงั้นเพราะผมรู้สึกว่าผมชีวิตผมไม่ได้ต้องการให้มันแบบมีอะไรที่แบบอุ้ยต้องลงแล้วถ่ายเลยนะ
โซเชียลอืม คอนเทนต์ แต่เราไม่คอนเทนต์อืม
ผมขอให้มันให้เป็นความสุขที่ผมให้ในหลายๆครั้งในหลายๆวันอะไรที่พิเศษผมอาจจะบอกว่าผมแบบโอ้ยผมไม่ให้อะไรหรอกอาจจะทำดูกวนตรงกวนติงอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมก็มีอะไรที่
อืม
ก็มี moment โรแมนติก
หลายคนก็เห็นนะที่เวลาเหมือนที่เขาจะพูดเขาก็พยายามพูดออกมาว่าพูดได้ไหมว่าให้อะไรแต่ผมก็จะเบรกไว้ก่อนว่าไม่เป็นไรผมอยากให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สุด
อืม
ไม่งั้นพี่ถามตรงนี้มันมีการปรับตัวกันมาระหว่างสามปีที่แบบว่า
อะไรเงี้ย ผมเนี่ยเอาจริงเนี่ยไอ้สามปีมันไอ้ไอ้สองไอ้อีกห้าเดือนมันถึงจะสามปีเนาะแต่ว่าคือไอ้ไอ้ช่วงหลังเนี่ยที่เรากลับมาจริงจังกันนะครับผมผมเนี่ยโคตรจริงจังเลย
อืม อืม
ผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมอะจริงใจมากทุกเรื่องทุกอย่าง
อืม
ผมบอกแค่นี้เลยว่าผมผมจริงใจแล้วผมตั้งใจมากหลายอย่างเลยที่แบบเรามีการคุยกันอะไรเงี้ยนะเราก็อยากทำให้มันแบบให้เขามีความสุขผมพยายามปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ว่าในเมื่อมันต้องเป็นแบบนี้ในทางเลือกของแต่ละคนแล้วก็ขอให้ทำงานกันให้เต็มที่เราก็จะเป็นอะไรที่ต่างคนต่างรักษางานของตัวเองให้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับผม
ไม่งั้นแน็กพี่ถามมานะที่แน็กบอกจริงจังกับเขาการกลับมาคบวันนี้คือจริงจังถึงขั้นแต่งงานเลยมั้ยคิดถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
โอ้โห เอาจริงๆผมจะพูดแบบโคตรน่าอายผมเลยนะผมโคตรอายเลยนะแต่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลยนะครับใครอาจจะมองเป็นเรื่องตลกเรื่องไร้สาระนะครับถ้าใครไปดูไอ้อะไรนะไอ้ไลฟ์เสื้อแดงที่ผมเคยเคยไลฟ์กันนะที่ผมชอบย้ำว่าไอ้ผมเคยขออะไรนะเขาอาจจะมองเป็นเรื่องเล่นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสิ่งนี้มันเกิดกับคนที่ไม่เคยคิดจะแต่งงานหรืออะไรมาได้ตลอดเลยนะคำถามผมมันอาจจะดูเป็นตลกเล่นๆไร้สาระอะไรนะจริงๆผมก็มีความคิดนั้นเหมือนกันนะครับผมพอในเมื่อเรากลับมาจริงจังตั้งใจทุกอย่างอะไรเนี่ยนะเขาอาจจะมองเป็นเรื่องเล่นๆก็ได้นะครับใครอาจจะมองผมเป็นคนไร้สาระเรื่องเล่นๆก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าพอผมอายุสามสิบมันมันก็เหลือเหลือมันก็มันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเออมันเป็นตามอายุที่คนพูดจริงๆนะไอตอนเด็กที่อาจจะไม่คงไม่คิดอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงมันก็มีโมเมนต์นั้นเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม อืม อืม
เฮ้ย
วางแผนไว้ตอนแรกอ่ะมันมัน
อืม
มันถึงขั้นไหน
จะสามปีแล้วอะแน็กคิดว่าคบกันกี่ปีถึงจะแต่งณตอนนั้นณตอน
ที่เราที่เราที่แน็กตามแผน
ผมผมผมความการพบการคบของผมนะครับผมรู้สึกว่าการคบของผมเนี่ยต้องดูช่วงที่ว่าสองคนเนี่ย จริงใจกันจริงแล้วก็อยู่จนมันรู้สึกว่า
อืม
มันมั่นคงจริงๆที่เราจะแบบว่า
อืม
เปิดตัวได้เปิดตัวอะไรหรือว่าแบบหลายๆอย่างที่แบบเขาไม่พร้อมเราไม่พร้อมอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งเนี่ยผมนึกว่ามันถึงเวลาที่มันพร้อมแล้วนะ
อืม
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน